รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยร้านท็อปเวิลด์ เราสรรหามาครบ พบกันที่ท็อปเวิลด์ เจียงฮอนด้าอุดร มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อการบริการที่ดีที่สุด ร้านเด็กๆเสื้อยืด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ครัวนัวชัวร์ และพบกันกับผมดีเจเอส หนุ่มเจ้าสำราญครับ
ผมอาจารย์มนตรี วรครครับ
เฮาสองคนสิพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเมนูเด็ดๆ และก็เคล็ดลับต่างๆ ของร้านอาหาร ว่าเพิ่นมีวิธีการปรุงอาหารแบบใดให้แซ่บและก็นัวได้
ครับ เฮาสิพาคุณผู้ชมเข้าไปในครัว ให้กุ๊กเพิ่นโชว์ฝีมือในการเฮ็ดอาหาร แล้วคุณผู้ชมสามารถเอากลเม็ดเคล็ดลับไปปรุงอาหารแบบง่ายๆ อยู่บ้านได้ครับ
แม่นครับ นอกเหนือไปจากนั้น เฮาก็สิพาคุณผู้ชมไปเดินตลาดเพิ่มสีสันให้กับรายการให้ดูสนุกและก็น่าสนใจหลายขึ้นกว่าเก่าครับ
ครับ แล้วถ้าคุณชื่นชอบการเฮ็ดอาหาร พลาดบ่ได้ครับ กับรายการ
ครัวนัวชัวร์
หรือ คนช.
ย่อมาจาก
คืนความนัวให้กับประชาชน
มื้อนี้รายการครัวนัวชัวร์ของเฮานะครับ พาคุณผู้ชมมาที่นะครับ นี่เลยครับ ร้านท่าบ่อปลาเผา เห็นบรรยากาศของร้านนี้แล้วเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
โอ้ เข้ามาแล้ว ทีแรกนึกว่าเถียงนา
บรรยากาศเหมือนกับ
บรรยากาศคือเฮือนเจ้าของ
คือเฮือนเจ้าของครับ และที่สำคัญนะ ถ้าหากว่าเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เมนูเด็ดๆ ของทางร้านเนี่ยขึ้นชื่ออะไร สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบในเรื่องของกิน
ชื่อก็บอกแล้ว
ชื่อก็บอกแล้ว
ครับ ท่าบ่อ
ท่าบ่อปลาเผา ถ้าชื่นชอบในเรื่องของประเภทว่าเมนูปลา ร้านท่าบ่อปลาเผานี่สิมีเมนูเด็ดๆ อีหยังที่อยากให้คุณผู้ชมนะครับ ได้เอาไปลองเฮ็ดกิน ลองซิมเบิ่งอยู่บ้าน เดี๋ยวเฮาสองคนสิพาคุณผู้ชมเข้าไปข้างใน ไปถามกับเจ้าของร้านดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ไป เข้าไปเบิ่งข้างในดีกว่า เริ่มรู้สึกหิว เริ่มรู้สึกอยากแล้ว
หิวแล้ว หิวแล้ว
มาครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงเมนูนัวชัวร์ สนับสนุนโดยร้านท็อปเวิลด์ เราสรรหามาครบ พบกันที่ท็อปเวิลด์ เจียงฮอนด้าอุดร มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อการบริการที่ดีที่สุด ร้านเด็กๆเสื้อยืด
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกับอาจารย์มนตรีนะครับ อยู่กับเจ้าของร้านท่าบ่อปลาเผาครับผมนั่นก็คือนะครับ คุณพี่จักรินคำชามาหรือคุณพี่ต๊อกนั่นเอง สวัสดีครับพี่ต๊อกครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
โอ้ยคนที่เป็นเจ้าของร้านนี่เป็นยังไงเด้อาจารย์
นี่
หน้าตาต้องดีก่อน
อ่า
หน้าตานี่ต้องทรงเจ้าของซะก่อนเอาถามพี่ต๊อกนะถามเรื่องทรงผมก่อนเลย
แม่ ทรงผมมันเกี่ยวอย่างกับปลาเผา
เจ้าของร้านที่จำเป็นที่ต้องมีทรงผมแบบนี้ทุกคนมาครับเลยไหน
โอ้บ่มีก็ได้ครับผมเอาดูดีไปก่อนครับ
เดี๋ยวนะครับพี่ต๊อกถามนะท่าบ่อปลาเผาเนี่ยเปิดมาได้โดนไปไหนแล้วครับ
ประมาณ12 ปีแล้วครับผม
12 ปีได้แล้วเข้ามาท่าบ่อปลาเผานี่นะครับถ้าหากว่าลูกค้าที่มาแล้วนี่มีอย่างที่จำเป็นต้องบอกว่าต้องได้สั่ง
ครับ ออกมาอยู่ร้านเขากับอันดับแรกก็คือว่าปลาเผาครับขึ้นชื่อว่าปลาเขาปลาสดๆปลาสดๆแล้วก็น้ำจิ้มกับรสเด็ดครับ
ผมได้ยินว่าไปจ่ายตลาดเอง
ครับผม ไปเองครับ
โอ้ไปเอง
หาสินค้าหาอย่างเองว่าทุกอย่างครับ
ครับ
เสน่ห์ของ ปลาเผาอยู่นี่ มันมีอย่างไรครับพี่ต๊อกครับ
มันจะมีเป็นปลาแล้วก็จะมีเครื่องเคียงพวกสมุนไพรเป็นถาดนะครับเป็นชุด แล้วก็ห่อเหมือนใส่กับ ผักแล้วก็น้ำจิ้มราดแล้วก็เป็นคำครับตอนเขาเครื่องจะหลายกว่าทุกที่ ครับผม
เสน่ห์ของเมี่ยงปลาเผาอยู่นี่คือเครื่องหลายปลาสด
ครับ
ผักกระสด
ครับ
ไม่ทุกอย่างรสชาติเนี่ย สีนัวชั่วบ่มื้อนี้ให้พี่ตอกพาเฮาสองคนเข้าไปเบิ่งในครัววิธีการเฮ็ด เมี่ยงปลาเผาได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะครับ
ครับผม
อยากรู้สูตรเด็ดของท่าบ่อปลาเผาตามเฮาสองคนมาเลย
เข้าไปในครัว
เข้าไปเลยครับอาจารย์ครับมาเลยครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับพี่ตอกเจ้าของร้านท่าบ่อปลาเผาพาเฮาสองคน
ครับ
มาอยู่ที่ห้องครัวเฮ็ดในเรื่องของการเตรียม
เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลาเผาที่นี่ มีส่วนประกอบอีกอย่างเนี่ยครับพี่ตอกครับ
อ๋อที่แรกอะคือว่าต้องเน้นปลาครับปลานิ่น ต้องตัวใหญ่ๆตัวละโลขึ้นครับตัวละกิโลขึ้นไป
เป็น
เอาเน้นตรงนั้น
เขาใส่ปลานี่คือเป็นปลานิ่น
อันนี้ครับ
ปลาแนวอื่นใส่ได้บ่ครับ
อ๋อใส่ได้ครับแต่พูดถึงส่วนมากก็บ่ค่อยกินกันมันหายากครับมันราคาสูงครับครับผม
แล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของปลานิ่นกับปลาทับทิมนี่เป็นเนื้อปลาแนวเดียวกันป่ะพี่
เนื้อปลาเนื้อเดียวครับแต่ปลานิ่นมันจะอยู่ได้โดนกว่าเพราะความนุ่มจะอยู่โดนกว่าแต่ปลาทับทิมนี่มันจะแห้งต้องกินตอนร้อนๆตอนสุกใหม่ๆครับผม
เอาละครับหัวใจหลักอันนั้นก็คือเนื้อปลาที่ออกมาเผาการเลือกปลาปลานี่ต้องให้ได้ น้ำหนักพร้อมขนาด
ต้องกิโลนึง
โลขึ้น
ครับผม
1 กิโลเอาต้องได้ไปเลือกเอาปลา 1 กิโล
ก็ตัวใหญ่เติบใหญ่เติบ
ก็ถือว่าใหญ่เติบนะอาจารย์นะ ต้องไปเลือกเอาปลาประมาณ 1 กิโลนอกเหนือไปจากนั้นมีส่วนประกอบเป็นอย่างไรครับพี่ต่อครับ
โอ้มีหลายอย่างครับผมอันแรกอันดับแรกก็มีข่าครับ ข่าแล้วก็ขิง หอมแดงแล้วก็กระเทียมพริกสดถั่วฝักยาว แล้วก็ผักกาดดองแล้วก็มะเขือเทศครับ เยอะหลาย
นี่ถือว่าเป็นเครื่องเคียง
ครับ
เครื่องเคียงที่ร้านท่าบ่อปลาเผาเตรียมเอาไว้
แต่ว่าสำคัญขาดบ่ได้ก็คือพวกผักต่างๆ
โอ้มีน้ำจิ้มแล้วต้องมีผักด้วยอาจารย์
เออ ครับ ผักที่ใส่มีผักอย่างไรครับ
ครับ
เขาก็ใส่ผักสลัดนะครับแล้วก็กะหล่ำ แล้วก็ผักชีหอมไทยแล้วก็หอมปีกับสะระแหน่ครับผม
ครับ
นี่น้ำกันทั้งหมดนี่6 อย่างโอ้เบิ่งแล้วนะครับ
ห้าอย่างครับ
น่าสนใจ
ตัวหนึงกินได้เป็น10คนผุนตัวนี่
โอ้กินได้เป็นครอบครัวครับอาจารย์ครับ
แม่นบ่
ถ้าชุดนี้ถือว่ากินได้เป็นครอบครัวเอาละเฮาฉีดนะครับ
ครับ ไปตลาดกัน
เพื่อที่มาเตรียมเผา
ครับ
ใส่กันกับเครื่องเคียงอันนี้น้ำจิ้มอันนี้ผักอันนี้โอ้คือสิขอถามเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เดี๋ยวนะครับเฮาสองคนขออนุญาตนะครับไปลุยตลาดเดี๋ยวกลับมาเผาปลากินนำกันอยู่ที่ท่าบ่อปลาเผาครับ
ครับปลาเผา
ช่วงตลาดถูกชัวร์สนับสนุนโดยร้านท็อปเวอร์เราสรรหามาครบพบกันที่ท็อปเวอร์ เจียงฮอนด้าอุดรมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อการบริการที่ดีที่สุด
เอาละครับแล้วตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ตลาดไทยสิริ 3ครับ
ไทยสิริ
มองนี่บอกว่ามีป่านิ้นสด
ครับ
ร้อยดุกดักดุกดักอยู่ทุกมื้อเลยว่าท่าน
คึกคักพร้อม
เครื่องเคียงที่มีครบบ่
น่าสิมีคือกัน
เขาก็ไปเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ไปเบิ่งน้ำกันกับผมกับอาจารย์มนตรีเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับมาเลยครับมา เฮ้ยแม่หนังนี่ครับแม่ขายอันไหนเนาะ ผมพอดีแวะซื้ออยู่กุมภาวะปีแล้วบ่ได้อุดหนุนเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ป่าเห็นแล้วครับตอนนี้ป่าเห็นแล้วครับ ป่าที่ว่าจะต้องได้ใส่นี่เป็นป่าประเภทนี้บ่ครับอาจารย์
บ่แม่นอันนี้ <laughs> อันนี้มันปลาทู
ฮะ โอ้แต่อันนี้ป่าทูโอ้ยป่าทูใส่บ่ได้เลยครับเอาสิน้ำไปหาปลาอย่างก็
ปลานิล
ปลานิลนะครับปลานิลต้องขอย้ำมาเป็นปลานิลตัวแม่พร้อม
ตัวแม่
ตัวแม่นะครับน้ำหนักให้ได้1 กิโล
สาวๆเด้อโอ้ เห็นผักเห็นผัก
ผักมี4 ใบครับหาผักมี4 ใบซะก่อน ผักมี4 ใบเป็นได้ไหนเนาะผักมี4 ใบคือไม่เห็นเต็มผักมีหลายใบ
หลายใบ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมกับอาจารย์มนตรีเห็นแล้วครับป่านิลที่จะได้เอาไปเฮ็ดใจปลาเผา
นี่เอ๊ะ
ครับ
เขียนไว้เต็มๆเลยเนี่ยเออปลานิล
นี่แหละป่านิลครับ นี่แหละป่านิล ผมมาเป็นป่านิลเป็นตัวเป็นเตอาจารย์
ฮะ
คุณผู้ชมครับ เครื่องเคียงที่สำคัญของนะครับเมี่ยงปลาเผาต้องขอบอกเลยว่า
ขาดบ่ได้บ่ได้นี่บักทั่วพอแล้ว
สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือนี่ อันนี้คือถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวมาเท่าไหร่ครับแม่
ครับ
10 บาทค่ะ
10 บาท
มัดละ10
2 มัด 20ได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะครับผมบ่ขาดทุนตัว
ไม่ขาดค่ะ
เอา
เครื่องมัดหาแล้ว
อ่ะมัดหนึ่ง อันนี้ไม่ไหนนี่อาจารย์
กระเป๋าเงิน
กระเป๋าเงินละของอาจารย์นี่เด้อันนี้เด้
เออหอมอู
อันนี้เขาเอิ้นอย่างเนี่ย
หอมอู
ฮะ
หอมอู
หอมอู
โอ้หอมเป
โอ้ยเนาะงั้นเจ้านี่เท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
10 บาทครับ
10 บาท
พริกด้วยนะครับขาดบ่ได้ครับข่ากับตะไคร้เป็นยังไงอันไหนข่า
1 2 3
ไม่ เอาข่าข่ากับตะไคร้
คุณดี
เอาแบบนี้เลยเป็นอย่างอาจารย์
แบบนี้ก็ได้
เอาแบบนี้เลย เอาแต่อันนี้ไม่ได้ใส่เดี๋ยวเหรอเอาออกจะเป็นชุดเท่าไหร่ครับ10 บาทอันนี้ผักอีตูนี่ไม่ได้ใส่เอาออกเหลือจัก5 บาทได้ปะ ฮะเอ้าเขาไม่ได้ใส่เนาะแม่นมาล่ะ เขาสิได้ใส่ข่า
ไปเลย
บ่ได้ก็เตรียมไปเลย
เอา บ่ใส่แล้วก็คือเอาออก
เดี๋ยวไอ้เสียไปใส่หมกเขียด
ฮะ
เอาไปใส่หมกเขียดก็ได้
บ่
เออ
เอาอันไหนเหลือก็อาจารย์ละเป็นคนรับผิดชอบครับขายไหนครับพ่อค้าครับ
แม่น
จานละ10 บาทครับ
จานละ10 บาท
จานละ
เฉพาะจานซื้อๆป่ะครับ
บ่ครับมะเขือเทศครับ
ได้จานน้ำหมอ
ได้จานบ่
บ่ได้ครับ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
จานละ 10 บาทบอกว่าจานละ10 บาทบอกให้จานบ้อมฮะ
หมดจาน10 บาท
หมดจาน10 บาท
หมดจาน10 บาท
บนจาน 10 บาทแล้วแม่
บนจาน
เห็นไหมผมงงไหมเอาเลือกนะคุณผู้ชมครับในส่วนของ
เอาเลือกงามๆนะ
เครื่องเคียงแล้วก็ผัก
เครื่องเคียงได้แล้ว
ได้มาแล้วเนี่ย
ครับครับ
ครับแต่มื้อนี้ส่วนประกอบที่สำคัญของเรา
ปลา
ปลานิลต้องขอบอกเลยว่าตอนนี้นะครับแผงปลานิลนะครับแม่ค้าตลอด
หลายครับ
เนี่ย ปลานิลขายจังไหนเนาะ
85จ้า
โลละ80 บาทนะครับ
80 บาท85 ได้ยินเสียงหาบ่
โอ้ 85 บาท บ่ได้ยินหาเพราะว่าเสียงมันดังไกลครับ นี่ก็คือหัวใจเลยเพราะว่าเขาจะเฮ็ด
ปลานิล
ปลานิล
สดอีหลี
ปลานิล เมี่ยงปลานิล
ครับ
โอ้ไม่แม่นหยังวะเมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผานะครับได้ปลานิลสดๆ
กับปลานิลนั่นแหละเพราะว่าปลานิลไปเฮ็ด
ปลานิลสดๆดิ้นอยู่ด้วยนี่ ปลานิลดิ้นอยู่ด้วยนี่
เอาจะดิ้นแน่งหลายจกขาด
โอ้เจ๊ โอ้ปลาไหลแค่เฮาดิ้นเอง
<laughs>
เนี่ยยานมาว่าสดนะปลานิลเขาก็ได้แล้ว
ได้แล้วแต่ว่าให้เบิ่งก่อนว่าอยู่ในนี่ที่เขียนมานี่มันครบบ่
เครื่องเคียง เบิ่งดีๆไล่ๆเบิ่งด้วยอาจารย์
เนาะ ผักต่างๆผักต่างๆห่อมสะระแหน่ผัก
ไล่เบิ่งด้วย ครับผักตางๆ
แต่ว่ายังขาดกะหล่ำ
ขาดกะหล่ำ
ครับผักครับ
กะหล่ำกับ ไอ้ผัก
สลัด
สลัด
สองอย่าง
สองอย่างเท่านั้นครับพอดีแหละครับตอนนี้เขาก็อยู่แผงของกะหล่ำพอดีนะครับครับกะหล่ำขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่บอกกะหล่ำ
กะหล่ำขายเท่าไหร่ครับ โอ้บ่แม่นกะหล่ำโอ้ยเนาะว่ามันกะหล่ำบ่แม่น
กะหล่ำ มันคือ
คล้ายกันรู้สึกว่าน่าสิแม่นสลัดอีหลีเนาะ
ครับอันนี้แม่นครับ แม่นแล้วโอ้
โอ้แม่นอีหลี
สลัดแห้งไหลมันเปียกมัน
กิน
เผ็ด
ไอศครีมหรือว่า
เผ็ดไอศกรีมเหรอ
บ่มันเย็นมันเย็นกันมันแซ่บพร้อม
ที่ นึกว่ามันเผ็ด
ไปย่างตลาดมาแล้วกัดมา กินไอศครีมคลายร้อนเลยแล้วรู้สึกว่าของเขาก็ได้สิครบแล้วอาจารย์
ครับ
ครบแล้วไป
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเนาะบัดนี้
เช็คแล้ว
รู้สึกว่านะครับตอนนี้พี่ตอกก็คงสิถาเขาแล้วล่ะ เขา
มาโดดเติบแล้ว
บ่มีแนวขาดแล้วล่ะตัว
ครบแล้วครบแล้วครับเฮ็ดกินได้แล้วเนี่ย
ครับ ครับผมคงสิต้องได้เอาไปเฮ็ดนะครับเมี่ยงปลาเผาได้ละครบทุกอย่างแล้วบ่มีแนวขาดแล้ว
ครับ
สิ่งที่สิขาดเดี๋ยวนี้นะครับบ่อยากบอกแห้งไหลกางเกงในขาดเนี่ย ก็จะได้ซื้ออยู่
โอ้ย
แต่ว่ายังบ่บอกผู้ใดดอกกางเกงในยังขาดก้น ยังตุ๊ดนั่นตุ๊ดนี่ตุ๊ดกินอยู่ซะบ่โอเค
มันบ่เกี่ยวกับเมี่ยงปลาเผา
เอาบอกว่าสิ่งที่ขาดกับมิ่งกางเกงในล่ะครับเพราะว่าเขาตุ๊ดกินอยู่สมองไหลเอาไปเอาไปเฮ็ดไปเมียงปลาเผากันครับคุณผู้ชมครับ
เออไป เดี๋ยวบ่ทันเพิ่น
ช่วงแซ่บนัวชัวสนับสนุนโดยร้านท็อปเวอร์เราสรรหามาครบพบกันที่ท็อปเวอร์
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกับอาจารย์มนตรีนะครับได้ วัตถุดิบสำคัญ
มาแล้วสำหรับเมี่ยงปลาเผา
นั่นก็คือปลานิลนะครับตัวละเป็นกิโลนะครับตอนนี้ดุกดักดุกดักดุกดักอยู่พุ่นนะครับกำลังจะให้แม่ครัวนะครับทุบหัวอยู่ด้วยนะ
ครับ
<laughs> แต่ถ้าในระหว่างที่เขาเผาปลาอยู่นะครับพี่ตอกครับ
ครับผม
เกี่ยวกันกับในเรื่องของเครื่องเคียงที่เขาจะได้เตรียมมาไว้เนี่ย
เออ
เขาจะต้องได้เริ่มต้นจากตรงไหนนะครับพี่ตอกครับ
เขาก็จัดใส่ถาดนี่ครับมันจะมีข่า มีขิงมีกระเทียมพริกสด แล้วก็หอมแดง แล้วก็ถั่วฝักยาวกับตะไคร้ แล้วจะมีผักกาดดองมะเขือเทศแล้วก็ถั่วลิสง แคบหมูขนมจีนตรงกลางครับ ถ้าเป็นถาดเป็นชุดเป็นเซตของมันเลย
แสดงว่าเขาต้องเตรียมเครื่องเคียงนี่ให้เรียบร้อยก่อนแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ
แมน
น้ำจิ้มนี่มีน้ำจิ้มประเภทใดในก่อนครับ
เปรี้ยวครับเปรี้ยวใส่กระเทียม
เปรี้ยว
พวกขิง แล้วก็ข่าแล้วก็พริกสด แล้วก็มาเคี่ยวน้ำตาลแล้วเรามาปรุงใส่กันปั่น
รสชาติจะเป็นออกเป็นแบบไหนครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวครับเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำหวานตาม
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
ก็บ่กินหมักนาวกับน้ำตาลรส
ครับผม
บักนาวมันแพง หน่วยละ8 บาท
โอ้ยเนาะ
ผสมกันไปแล้วก็เข้าเครื่องของมันเองครับผม
แม่นบ่นี่ว่าเอามาคลุกเข้ากันอาจารย์นะครับอันนี้รสชาติเปรี้ยวหวาน
ครับ
ครับมีรสชาติอันไหนอีก
ก็จะมีอีกหวานน้ำมะขามเปียก แล้วก็เขาก็โรยหน้าเคี่ยวแล้วก็โรยหน้าถั่วลิสง
เอา
ที่มะโขกอ่ะถั่วลิสงบด
หวานคือจังได้เอาน้ำมะขามเปียกอาจารย์
น้ำมะขามเปียกกับหวาน
เคี่ยวน้ำตาลเนี่ยครับมันจะออกหวานก่อนแล้วก็มา
โอ้เคี่ยวน้ำตาล
ส้มตามหน่อยนึง ก็ต้องเอาส้มหลาย
แสดงว่าเปรี้ยวคนละเปรี้ยวคนละอย่าง
ครับอันนั้นหวาน
เปรี้ยวมะนาวกับเปรี้ยวมะเปรี้ยวมะนาวกับเปรี้ยวมะขาม
มะขาม
ครับ
ครับ
รสชาติจะแซ่บ
แล้ววันนี้มีอย่าง
ได้อย่างสุดท้ายคือแจ่วบอง แจ่วบองเนี่ยเขา เอามะเขือเทศมาเคี่ยว เคี่ยวเสร็จสุกแล้วเอาปลาร้าลงคั่วอีกให้สุกเข้ากันเขาก็มาปรุงเครื่องใส่พริกป่นใส่
ครับ
ข่าปั่นใส่โอ้หลายอย่างครับ
แสดงว่าเฮาบ่ต้องห่วงเรื่อง
ก็จะได้สูตรนี้ เรื่องดิบๆบ่มีครับ
แมนดิบๆนี่เนาะ
สุกตลอดของเขาเฮ็ดสดเฮ็ดสดเฮ็ดสะอาด
ความสะอาด
ขนาดปลาร้าก็ต้องได้ต้ม
ครับ เฮ็ดสุก
ได้เฮ็ดสุก
เฮ็ดสุก
ครับผมแจ่วนี่โอ้กลิ่นหอม เตะดังครับเนี่ยลักษณะโอ้ปึ้ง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 เลยว่าแต่ไปกันดังปึ้งดังปึ้งอยู่ละ
ปานมีดัง
เอานะครับนั่นก็คือนะครับนั่นตัวชูโรงก็คือน้ำจิ้มของทางร้านท่าบ่อปลาเผา
ครับผม ครับ
ครับ
และบัดนี้ผักของเฮาบัดเนี่ยการที่จะเอามาห่อเป็นเมี่ยงได้เนี่ยต้องจัดเอาแบบไหนครับพี่ต่อครับ
เขาก็ ล่างแล้วเขาใส่ตะกร้ามาวางเขาก็จะใส่นี่ไว้รองรับลูกค้า
ครับ
แล้วลูกค้ามามันก็จะจับเป็นใบเป็นใบแล้วก็มาใส่ขิงใส่ข่าพวกนี้แหละพวกส่วนผสมเนี่ยอย่างนี้อย่างละหน่อยมันก็จะเป็นสมุนไพร มันก็เข้าไปในปากเขาเนี่ยน้ำจิ้มราดแล้วเป็นคำ
อ๋อ
กลมกล่อม
เหมือนกับว่าคันพุทธคำผู้เฒ่าเป็นเมี่ยงคำแบบ
มันสิพอดีเป็นยาแล้วล่ะไปอาหารเป็นยา
ครับเป็นสมุนไพร
ครับ
แม่นสมุนไพร
อ๋อครับนั่นก็คือคำว่าเมี่ยงปลาเผา
ครับผม
ครับผมมื้อนี้เมี่ยงปลาเผาที่ร้านปลาเผาสิแซ่บนัวชั่วบ่เดี๋ยวนะครับเฮาสิรอถ่าปลา ที่กำลังเผาอยู่ตอนนี้
แม่นครับ
ครับ
ในเรื่องของการเผาปลาเนี่ย ต้องใช้เวลาโดนปานไหนครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ต้องไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ
ไฟอ่อนๆเป็น
บ่ต้องเร่งถ้าเร่งหลายมันไหม้
ใส่ถ่านหรือใส่ฟืนครับ
ใส่ถ่านครับ
ใส่ถ่าน
ครับผม
ครับบ่ได้ใส่เตาแก๊ส
บ่ครับ
อ๋อ
มันใส่เตาแก๊สมันบ่หอมมันบ่แซ่บ มันต้องทานมันถึงอร่อย
มันต้องแบบธรรมชาติ
และที่สำคัญปลาเนี่ยที่ไปเลือกคัดสรรมานี่คือบ่เป็นปลาตัวเมีย
ครับผม
พุ่นเด้
ตัวเมียอ้วนๆ
เป็นปลาตัวเมียอ้วนๆน้ำหนักให้ได้
อ้วนๆอวบๆขาวๆ
แม้นยังเป็นตะกินนั่นน่ะเฮ้ยเนาะแบบนี้มากเอาทำไม คุณผู้ชมครับและนี่คือนะครับ เมนูแนะนำของทางร้านท่าบ่อปลาเผาครับอาจารย์ครับ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยตกแต่งออกมาใส่ถาดนี้นะครับโอ้เป็นตะกินเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นแต่กินครับ
ครับมีปลาเผามีเครื่องเคียง
มีผักสดๆน้ำจิ้มแซ่บๆ
โอ้โหนะครับใส่ถาดเดียวยกขึ้นนะครับตอนนี้ นี่คือพร้อมที่สิส่งให้กับลูกค้าแล้วมั้งครับพี่เจ้าครับ
ครับผมใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเห็นสีหน้าของเมนู เมี่ยงปลาเผาของร้านท่าบ่อปลาเผาแล้ว
มีปลาเผา
สินัวชั่วหรือบ่ เดี๋ยวเขาจะเอาไปให้ลูกค้าการันตีนำกัน
ครับ
ว่าเมนูนี้นัวชั่วบ่
ครับ
นะอาจารย์นะ
เฮาการันตีว่าได้ต้องแม่นลูกค้าเท่านั้นครับ
เขาการันตีว่าได้แมนครับต้องลูกค้าเท่านั้นที่เป็นคนการันตีให้ว่านัวชั่วบ่อ่ะมื้อนี้นะครับเขานำหาเบิ่งนะครับลูกค้าแต่ละโต๊ะซะก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ
มาครับอาจารย์ครับไป อ้าวสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมานำกันนะครับบ่ครบตัวปันไหน อาจารย์ไหนสิได้มาขอนั่งน้ำอยู่เด้อเอ้ยแต่ตอนนี้อยากจะขอความร่วมมือให้นะครับคณะอาจารย์เนี่ยนะครับได้ลองซิมซอยหน่อยเด้อ ว่าเมนูนี่
ว่าสินัวชั่วบ่
นัวชั่วบ่ถ้านัวชั่วจังจี้เด้อครับคันบ่ชั่วเลยจังจี้เลย จะให้กินพี่ เอาวันนี้นะครับเริ่มจากคนสวยคนนี้ก่อนดีไหมคุณครูคนสวยนะครับขออนุญาตบางหน่อยนะครับบางท่านนะครับคิดอยู่ในใจนี่แหละลาปากมาแล้วลาปากมาแล้วเลยนะ คนหน้าตาดีๆยังจีสิฮอคำใหญ่บ่นะอยากเบิ่งเนาะ เอาเริ่มเลยครับเริ่มเลย ท่าบ่อปลาเผาตัวนี้นัวชัวร์ไหม
นัวชัวร์ค่ะ
นั่นนี่เนี่ย
ทางนี้ทางนี้คนสวยเป็นไงครับเป็นไงครับอาจารย์
อาจารย์เป็นยังไงครับ
แซ่บค่ะอาจารย์แซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลีการันตีเลยค่ะแซ่บค่ะแซ่บ
ผมบอกคำอื่นเลยแสบอย่างเดียว
แซ่บอย่างเดียวเลยครับคุณพี่เป็นไงครับอร่อยไหมนัวชัวร์บ่ นัวชัวร์ครับ คุณผู้ชมครับทุกคนได้ลองชิมเมนูเมี่ยงปลาเผาของร้านท่าบ่อปลาเผาแล้วออกปากเป็นเสียงเดียวกันว่า นัวชัวร์ คุณผู้ชมครับได้เบิ่งในเรื่องของการเฮ็ดปลาเผาและกระเมี่ยงปลาเผาพร้อมด้วย
เมี่ยงปลาเผา
ส่วนผสมส่วนประกอบของทางร้านท่าบ่อปลาเผาแล้ว
ครับขั้นตอนวิธีเฮ็ด ทุกอย่างแล้วคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านได้แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ย
อืม
ขี้คร้านเฮ็ด
อืม
ว่าง่ายๆ
ครับ
ก็มากินอยู่นี่ได้ครับ
ครับ
อยู่ท่าบ่อปลาเผาครับ
ครับผมก็ถือว่านะครับเป็นอีกทางเลือกใหม่นะครับสำหรับผู้ใดที่บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดกับข้าวเองอยู่ที่บ้าน แต่ถ้าหากว่าผู้ที่เบิ่งแล้วสามารถที่จะนะครับเอาไปลองเฮ็ดกินเอง ทางร้านของเฮาบ่สงวนสิทธิ์ในเรื่องของไอ้สูตรเนาะ
ครับ
มื้อนี้ครับก่อนที่จากลากันไปเนี่ยนะครับอยากจะให้คุณพี่ต๊อกนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านได้ฝากอีหยังกับผู้ที่นะครับเป็นลูกค้าที่ยังให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราอยู่ในตอนนี้นะครับพี่ต๊อกครับผม
นอกเหนือจากไอเมียงปลาเผาที่เขาเสนอไปนะครับของเขาจะมีร้านของเขาจะมีอาหารอีสานให้แนะนำพวกอ่อมลาบปลาลาบหมู พวกแกงเห็ดแกงหน่อไม้ตามฤดูกาลนะครับช่วงนี้ก็มีไข่มดแดงเขาเอาไข่มดแดงมาขายให้นำ แล้วก็ อาหารแล้วก็มีส้มตำ
อ่า
ที่แซ่บๆรสเด็ดๆของเขาก็มีบริการครับ
ครับผมร้านตั้งอยู่ไสครับพี่ต๊อกครับ
ร้านผมตั้งอยู่แถวหมู่บ้านสินชัยธานีนะครับถ้ามาจาก หลังราชินู มันก็ทางไปสนามบิน มันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่เลี้ยวเข้าหมู่บ้านสินชัยเข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณจัก50 เมตรก็ถึงร้านแล้วครับ
ครับผมเปิดตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับ
ก็เขาก็เปิดตั้งแต่9:30ถึง6 โมงแลงครับถึง18 นาฬิกาครับ
ครับผมสามารถที่โทรสั่งจองโต๊ะล่วงหน้าได้ป่ะครับ
ได้ครับผมเบอร์มือถือนะครับ 0819743641 ครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์ที่ร้านนะครับ 042327119 ครับ
และตอนนี้รายการของเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับอาจารย์ครับโอ้โหจังไหนก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับเจ้าของสถานที่และก็
ครับ
ร้านท่าบ่อปลาเผาแห่งนี้นะครับก่อนที่จากลากันไปขอบคุณนะครับสำหรับคุณพี่ต๊อกนะครับหรือคุณพี่จักริน
ครับชามาครับ
คำชามา
คำชามา
ครับผม
อยู่น้ำกันต้องโดนจำชื่อกับท่านได้ขอขอบพระคุณนะครับพี่ต๊อกครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมและแน่นอนนะครับสำหรับผู้ใดที่นะครับต้องการอยากหาบรรยากาศดีๆกินข้าว เมนูเด็ดๆเกี่ยวกันกับนะครับปลาเผาขอแนะนำที่นี่ที่ร้านท่าบ่อปลาเผาเรายืนยันด้วยกันว่า
ครับ ท่าบ่อปลาเผา
นัวชัวร์
นัวชัว
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามกันเลยว่าร้านที่เฮามามื้อนี้ชื่อร้านอีหยังระหว่างข้อ 1 ร้านท่าบ่อเมี่ยงปลาเผาและข้อ 2 ร้านท่าบ่อปลาเผาส่งคำตอบของท่านมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0870777213 เพื่อลุ้นรับเสื้อตัวสวยๆจากทางรายการของเฮา2ท่านเด้อพี่น้อง
เรียกว่า
อันนี้เขาเอิ้นนี่อย่างนี้อาจารย์
โอเอซิส
บุ้ยแม่นาง
เอา แรงร่วมของน้ำ
โอเอซิสอันนี้เผ็ดป่ะครับเนี่ย
เผ็ดค่ะ
ครับลองชิมให้เบิ่งนะ
ไม่ค่ะชิมเลย
ฮะ
ชิมเลยค่ะ
บ่ลองชิมให้เบิ่งนะแม่ค่ะย่านมันบ่เผ็ด อาจารย์ อันนี้เขาเอิ้น
หมักเลน
หมักเลนเอาอยู่บ้านเอิ้นมาเขียเขียได้เนี่ย
ฮะโอ้ยมะเขือเทศบ่ยังไม่ไหวเลย
อยู่บ้าน อันนี้ปลาหยังครับแม่
ปลาดุก
ปลาดุก
ผมว่าแม่นปลาไต่บ่แม่นบ่ ฮะ ผมว่าแม่นปลาไต่บ่แม่นบ่
ตายละ
ปลาดุกตาย
ปลาดุกตายโอ้ยนอน
แซ่บ